ยินดีต้อนรับกลับสู่ Ms Auto Review วันนี้เราจะพาไปชมรถกระบะไฟฟ้าที่หลายคนตั้งตารอมากที่สุด คันหนึ่งของปีนั่นคือ Isuzu D-Max EV 2026 การที่ Isuzu ก้าวเข้าสู่ตลาดรถยนต์ไฟฟ้าเต็มตัวกับรุ่น D-Max ไฟฟ้าคันนี้ถือเป็นก้าวสำคัญที่น่าจับตามองมาก ฮ่าฮ่า เริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอกก่อนเลยครับ ดีแมคซ์ EV 2026 ยังคงรูปลักษณ์ที่ดุดันแข็งแกร่งแบบฉบับของรุ่นดีเซลเอาไว้แต่มีการปรับดีไซน์ ให้ดูสะอาดตาและล้ำสมัยมากขึ้น กระจังหน้าถูกปิดทึบเกือบทั้งหมดตามแบบรถไฟฟ้าพร้อมไฟหน้าเลดดีไซน์เฉียบที่ให้ความรู้สึกทันสมัยมีเส้นสายตัวถังที่คมเข้มแข็งแรงแต่ก็ยังดูหรูหราพอที่จะขับในเมืองได้ อย่างลงตัวล้อแม็กดีไซน์ใหม่ที่เน้นอากาศพลศาสตร์ ช่วยเพิ่มทั้งประสิทธิภาพและความเท่ในเวลาเดียวกัน เรื่องสมรรถนะก็ไม่ธรรมดาครับ ดีแมคซ์ EV มาพร้อมมอเตอร์คู่แบบ AWD ให้กำลังสูงสุดราว 268 แรงม้า พร้อมแรงบิดทันใจที่รถไฟฟ้าทำได้ดีอยู่แล้ว ทำให้ขับขี่ได้อย่างมั่นใจ ทั้งในเมือง และทางลุยวิ่งได้ไกลประมาณ 350-400 กิโลเมตร ต่อการชาร์จเต็มหนึ่งครั้งขึ้นอยู่กับสภาพถนน และน้ำหนักบรรทุกรองรับระบบชาร์จเร็วโดย สามารถชาร์จจาก 20%ไปถึง 80%ได้ในเวลาประมาณ 45 นาที และยังมีพละกำลังลากจูงที่ไม่น้อยหน้ารถกระบะดีเซลเลย ภายในห้องโดยสาร Isuzu D-Max EV 2026 ถูกยกระดับ ให้รู้สึกพรีเมียมมากขึ้น ห้องโดยสารเงียบสงบ ด้วยระบบขับเคลื่อนไฟฟ้าภายในตกแต่ง ด้วยวัสดุสัมผัสนุ่มมีหน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่ รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สาย พร้อมจอดิจิทัล เต็มรูปแบบเบาะนั่งกว้างขวางสบายมีตัวเลือกหุ้มหนัง และระบบปรับไฟฟ้าในรุ่นท็อปด้าน การใช้งานก็ยังครบมีช่องเก็บของช่อง USB และเบาะหลังพับเก็บได้เพื่อเพิ่มพื้นที่บรรทุก ด้านราคาคาดว่าจะเริ่มต้นที่ประมาณ 1.99 ล้านบาท และอาจแตะที่ 2 3 ล้านบาทในรุ่นท็อปถือว่าเป็นราคาที่พอแข่งขันได้เมื่อเทียบกับกระบะไฟฟ้าค่ายอื่น อย่าง Ford Ranger Lightning หรือ Toyota Hilux EV ที่กำลังจะเปิดตัวเช่นกัน จบแล้วครับสำหรับรีวิว Isuzu D-Max EV 2026 ใครที่ชอบรถกระบะไฟฟ้าคันนี้คิดว่า สมราคาหรือไม่ คอมเมนต์กันไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จาก Ms Auto Review แล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ